สวัสดีนะครับ คุณกำลังรับชมคุณบุ๊ก Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft วันนี้ก็มาต่อกันเลยครับ part 5 แล้วมั้งครับ ก็วันนี้เราจะมาต่อกันที่ part 4 ที่เราทำฟาร์มไก่นะครับผม โอเคเลย ก็เราจะมาทำอะไรรู้ไหม มาลงเหมืองที่เราสัญญาไว้นะครับ ก็คือผมได้เตรียมอาหารไปแล้วนะครับผม ก็ แล้วก็ torch ด้วยนะครับ เราเลือกเหมืองไว้แล้วนะครับหรือสำรวจเหมืองแหละนะครับผม ไม้เราก็จะเอาไปประมาณนี้ นะครับ เพื่อแฟลทำ torch เหมืองนี้เราจะลงยาวเลยนะครับ ยาวแน่นอนไม่เชื่อ ไม่ต้องเชื่อ ก็คือที่ขุดก็พยายามอย่าตายนะครับ ถ้าตายจบเลยนะผมว่าผมก็จะไม่เอาชุดเกราะไป เอ้ย time get diamond แล้ว ผมว่าจะเอาดาบหินไปนะครับ หินหมดกล่อง ไหมนะ ไม่รู้ แต่ว่า เอ้ยเมา ก็คือ จะกะว่าจะเอาพวกนี้ไปนะครับ มา เหมืองที่ผมยังไม่ได้สำรวจเหมืองเลยนะเนี่ย ขวานไม่จำเป็น เราต้องคราฟชุดเกราะแล้วล่ะ เปลืองเหล็กก็ยอมเสียนะครับ มันก็ต้องเสียเหล็กไป เรียบร้อยครับ เอาแค่นี้ก็พอ เหมืองที่ผมจะเอ็กซเรย์นะครับ เอ็กซเรย์ไหมเอ็กซเรย์ครับ ถ้ำที่เราต้องไปคือถ้ำนี้ มีแร่ไหม โอเคครับ ใช้ด้วยความรวดเร็วนะครับ ไม่ช้าไม่อะไร มีเสียง ambulance ก็เรื่องของมันนะครับ โอเค easy ปรับละ ก็เล่นต่อกัน part นั้นเลยนะครับ โอเคผมขอปรับให้มันเป็นธรรมดาดีกว่า ก็จะได้ไม่ต้องเสียสายตานะครับ ก็นั้นสำหรับคนสายตาสั้นจำไว้ เฮ้ย เราต้องทำทางลงด้วยนะจำไว้ จำเยอะตกใจ คิดว่าตัวเหี้ยมา ตัวเหี้ย creeper creeper ก็ถือเป็นตัวเหี้ยนะครับ แล้วโง่อีกต่างหาก มาดิมา เฮ้ย อุ้ย มา อุ้ย ถึงจะยิงเร็วก็ไหลไปเกี่ยว โอ้ยตกใจ มี skeleton อยู่ ยังไม่เสียงครับ จำทางลงก็ให้ดีด้วยนะครับ ของนี่ไม่ได้เอาอะไรไปมาก เฮ้ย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 ตกใจ ภารกิจคือหาเพชรนะครับให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ ก็คือแค่นั้นแหละตอนนี้วายเท่าไหร่แล้ว150เอง เวรเลยกู ทอดก็อย่าให้เปลืองนะครับ ไม่เป็นไร เก็บโคไปมั่งก็ดีนะครับ พอโคพอแค่นั้นก่อน ได้เหล็กมา16ก้อนนะครับเพื่อเท่ากับ ไอ้ที่เราค้าไปก็เอาเฮ้ยกลับมาที่เดิม ไม่เป็นไรไปทางนั้นต่อ ถ้าทำแบบถ้ำกากนะครับ ผมไม่ชอบถ้ำกาก เฮ้ยทอด เฮ้ย อ้าว นี่ถ้ำที่เรามานี่หว่าลืมเลย โถโถโถมันไม่ไปทางที่เรามาวะ ฮือถ้ำกากครับ เฮ้ยจะมีทางลงอีกนี่ มันก็ต้องเอ็กเลนะครับ ตอนนี้ดาบนี้ใช้ได้แค่5ครั้งเท่านั้น ไปทางนั้นเนี่ยลืม 1น่ะจะมีถ้ำฝั่งนั้นนะครับ มันก็ต้องใช้เอ็กเรย์หน่อยเพื่อความปลอดภัย พังขาวเพียบเลยใส่ เดี๋ยวก็จะว่าจะมาทำลาวาตรงนี้ มีถ้ำตรงนั้น เดี๋ยวไปสำรวจกัน เฮ้ย บ้านเราอยู่ไหนอะ จำไว้แล้วกัน ต้องใช้ดินแล้วล่ะ มา ยังไงก็ต้องทำแล้วล่ะเอ้ย ที่กูจะพังแล้ว เจอถ้ำแล้ว ต้องลงอย่างสวยงาม ถ้ามีถ้ำใหญ่ใช่ไหม เสียวไปบ้างนะครับ โอเค เย้ โค เดี๋ยวผมก็ต้องเปลืองที่ขุดกับดาบไปนะครับ ดูวิวแล้วไปแค่นั้นก่อน เฮ้ย ฮึส 3 3 2เยี่ยม ดาบพังแล้วแค่0ครั้งเท่านั้น ทิ้งไปเลยไม่สำคัญละ มีเหล็กอยู่ เฮ้ย คือตกใจเลย ตอนนี้เหล็กนะครับสำหรับตอนนี้ต้องใช้อย่างหนักครับ เพราะว่าสำคัญมากอะเหล็กอะ โอเค มันจะเป็นทางลงเหรอเนี่ย มีเหล็กอยู่ เจอสีจะเห็นสี่ก้อนแล้ว ถ้ำก็จะตันไม่ช้า แล้วบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย เอาง่ายๆยังมีถ้ำอยู่ เฮ้ยเราผ่านเหล็กมา ชีส ข้างบนก็มีนะ ไหนๆแล้วเราก็มาละไปข้างบนเลย ตันนะครับมีโคตอนตัน มีโคก่อนตันนะครับ เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย แสดงว่าก็เหลือที่เดียวแหละ ปลอดภัยใช่ไหมปลอดภัย มีแม่มดอยู่ข้างบน ก็ช่วงเวลาที่ผมดีใจนะครับมันก็ แบบเสียงเด็กไปหน่อยเนาะ มีคนบอกตอนนี้มันก็เด็กนั่นแหละ ใช่มันก็ต้องเด็กอยู่ นะครับ คำถามช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมี นะครับ ไม่รู้มันเป็นไรมันข่าวจบไปเถอะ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  ไปทำอะไรตรงนั้นวะข้างข่าว เงือบ ไปมีทางต่อ อือหือของเขา มาดูรอบๆกัน คือ multiplayer นะครับมันจะสนุก กว่า single player มหาศาลเลยนะครับ ถ้าตันนี่ทุกอย่างก็จบอะนั่น จบแล้วครับ มั้งมีลาวาอยู่ เฮ้ยตอนนี้เราอยู่วายแล้ว วาย40 what the fuck มาก What is the game why เฮ้ย นี่ไง มันยังมีถ้ำอยู่ไหมเนี่ย ที่เหลือก็เป็นน้ำหมดแล้วไปดูกัน เคฟ เวลจะเวล10แล้วเนี่ย แหลกแหลก ก็ตอนนี้ intro ก็เริ่ม channel ผมก็เริ่ม พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับ คือมี intro ขึ้น แล้วก็มีภาพปิดท้าย มีเพลงระหว่างการเล่น อะไรนะครับ เช่นอย่างนั้นนะครับ โอเค รู้สึกว่า การ ขุดเหมืองแรกคงจะจบแล้วมั้ง อุ้ยเห็ด ยังไม่จบนะ โอ้โห ไว40ไว้ กว่าจะเจอเพชรนี่ ต้องกลับไปเลย ต้องวิ่งกลับ มาทางนี้เนี่ย ทางนี้ใช่ไหม ทางนี้สำรวจมาแล้ว ไม่จำเป็นนะ อุ้ย นะครับ ไปต่อ ไปต่อ ยังไม่มีแร่อะไร มีด้วยไหม เอ็กเรย์นี่ผมมาทำอะไรรู้ไหม ผมก็เอามา ผมไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในการกระทำนะครับ ก็เลย ก็ต้องตรวจสอบหน่อย เอามาจากไหนขอบคุณพี่เฟซขาเขานะครับ ไม่ใช่ โอเค let's go กลับห้อง กลับบ้าน กลับเมืองมั้ง เมืองนี่สำรวจมาทำไมยังไม่รู้เลย เงียบสำรวจตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้ มีหวังเหนื่อย หิวแน่ เฮ้ย เฮ้ย มืดแล้ว เฮ้ย มีสเกลตัน หิวอีก มีอาหารอยู่8ชิ้นนะครับ ใช้ยังไม่หมดเลย นั่นมันอะไรอ่ะ มีแสง โอ้โห ขอบคุณ นั่นบ้านเรานี่หว่า บ้านเรา เฮ้ย มันไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะน่ะ อือหือ โคตร โอ้โห ว่าแล้วเชียว เฮ้ย อย่าให้โดนเป็ดไก่เรา ยังไงก็ต้องลุยสินะ เย็ด เย็ดดู อือ โอ้ รับรองผมชนะแน่นอน แย่แล้ว โดนลุม 3ลุม 3 ลุม 1 อะ ชนะเป็นไง เป็นไง เป็นไง คุณผู้ชม โอเค โอ้ยจะตายแล้ว โอ้ยจะตายแล้ว พอดี ผม ต้องใช้เวลาในการหานะผมขออนุญาตคัดนะฮะไป หาเพชรนะ คือสำคัญมากอะเพชรผมขออนุญาตไปหาเพชรละกันนะ โอเค ครับ ณตอนนี้ผมอยู่กับหน้า diamond นะครับ ก็อยู่ในเหมืองที่ไกลจากบ้านโคตรๆเลยนะครับมาเพื่อขุด diamond นะครับ ตอนนี้ทองนี่ยังดูดีครับทองหายไปเพียบเลยครับแต่ก็ได้เหล็กมา ใช้เวลาไปเกือบชั่วโมงในการหานะครับ โอ้ย โอเคมา8ก้อนนี้ผมขอหาอีกสักก้อนหนึ่งสปินหาพ่อง โอเค แล้วตอนนี้เจอ lapis นะครับ ลาเป็ดนะครับตอนนี้ผมเจอ diamond เอาเฮ้ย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  จิต ก็ diamond นะครับ เมื่อกี้เอ็กเลมาหาก็เจอนะครับ ฮะ ได้มา12ก้อนแล้วครับณจุดนี้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าไม่ขุดนี่ยุ่งเลย ก็ได้ข่าวว่าด้านล่างมีอีกก็ไปขุดกันเลย ก็ โอเค การขุดเหมืองครั้งนี้เสียทอสเป็นมหาศาลนะ โอ้ โชคดีครั้งที่แล้วยัง ดีกว่านี้อีก Diamond ได้เฮ้ยเฮ้ย ผมเป็นพี่กายหรือเปล่า คุณอาจจะถามผมนะครับ ผม จะรอด ครั้งนี้ ไหม โปรด ติดตาม ตอนต่อไปครับ
Creeper. Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side.